ครับ
สวัสดีครับ ผมจอร์จเวียร์นะครับครับผม
เป็นยังไงบ้างเหรอ
ไม่ใช่กวินแจกเงินเนาะ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่กวินแจกเงินเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
ได้ครับยังอยู่ในช่วงคัด เลือกนักกีฬาอยู่
ต้องคือแบบว่าตอนนี้อยู่กำลัง เตรียมพร้อม วันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานนะคะ
ก็เอาจริงตื่นเต้นมากนะครับเจอนักแสดงรุ่นใหญ่ๆแล้วก็โหคนแต่งตัวแบบดูดีไปหมดเลยครับก็รู้สึกตื่นเต้น
ก็นะ
ปกติไม่ค่อยได้ใส่แบบเต็มขนาดนี้ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้นะครับ
ในฐานะศิลปินแล้วก็นักแสดงคนหนึ่งก็รู้สึกโชคดีครับที่ ได้มาเห็นบรรยากาศ การรับรางวัลอะไรแบบนี้ที่สำหรับผมมันก็รางวัลนาฏราชก็เป็นรางวัลที่ศักดิ์สิทธิ์มากในวงการบันเทิงของไทย ถ้าเรามีโอกาสได้
โอ้ยเสียง
นอมินี
เป็นไร <laughs> กระโถนไหม
ไม่เป็นไรให้อภัยได้
ครับ ก็อยากจะ เราในฐานะนักแสดงถ้ามีโอกาสได้ถูกนอมินีไปสักครั้งหนึ่งก็คงจะดีใจมากก็เป็น ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันครับสำหรับพวกเรา ที่ยังถือว่า อายุยังไม่เยอะมากในวงการบันเทิงผมเองก็เข้าวงการบันเทิงได้ประมาณ 5-6 ปี แล้วเราก็มีโอกาสได้ รับบทละครรับบทซีรีส์ต่างๆก็หวังว่าวันหนึ่งบทละครหรือบทซีรีส์ที่เราเล่นจะได้มีโอกาสมาอยู่บนเวทีนี้
ซีรีส์ของค่อนข้างแมสประมาณนึงเลยนะไม่แน่ปีหน้าจะได้เข้าชิงก็ได้นะ
ก็
ก็
เอาก็
เป็น
ไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันครับแต่ว่าก็
หวังว่าครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเราก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆครับแล้วก็ ผมเอง หรือกวินเองในฐานะนักแสดงเราก็ เพิ่งเริ่มเข้าใจแก่นแท้ของ ทำยังไงแบบการเข้าใจตัวละครหรือว่ามนุษย์เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็ได้ใช้ชีวิตมา เกือบจะครึ่งละ ใช่ไหมฮะกำลังจะ30ก็
โอ้ครึ่งเลยเหรอครึ่งชีวิต
30 40เนาะคุณจะอยู่ไปถึงอายุเท่าไหร่
โอ้ยผมจะไปสัก100
100เลยเหรอ
ครับผม
คุณต้องอยู่ไปถึง100 ปีนะ
เอาถึงร้อย
ไม่งั้นเขาจะเสียใจนะ
คุณจะอยู่ถึง100 ปีหรือเปล่าครับ คุณมาครับ
เอาจริงๆผม
คุณ 200 ปีแล้วไม่ใช่เหรอ
ใน character แต่ตัวจริงนี่ยังเด็กอยู่ เป็นเด็กไปเลย
ต้องอยู่คู่กันไปอีกนาน
เอาไม่กี่
แต่เราต้องอยู่คู่กันไปอีกนาน
อ๋อ
หวังว่าอย่างนั้น
เอาว่าไงครับ
ซีรีส์ตอนนี้กระแสแรงมากเป็นยังไงบ้าง เริ่มปิ่มไหม
ดีใจครับที่ เราเองได้มีโอกาสเข้าไปเล่นไป engage กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับใน X ก็ได้เห็นถึง ความตั้งใจความรักแล้วก็ support ที่เขามีให้กับเราเราก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่า สิ่งที่เขาทำกับเรามันทำให้เราเห็นว่าเขารักแล้วก็เอ็นดูเรามากแค่ไหน เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้อง เป็น อันไหนที่เราสามารถทำได้ อย่างแรกเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองให้เขาเหมือนเขาได้รักตัวตนของเราจริงๆใช่ไหมครับสองก็คือเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของอย่างเช่นมีFinal EP Fan Meeting มันก็จะมีการร้องเพลงมีการพูดคุย เราเองก็ต้องตั้งใจทำตรงนั้นให้ดีที่สุดผมเองไม่สบายเนี่ยเหลืออีก2 อาทิตย์ผมก็หวังว่าผมจะหายทันเพราะว่าผมก็อยากร้องเพลงสด ให้เขาได้ฟังเหมือนกันเพราะว่า ผมมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ซึ่งเราอยากเป็นนักแสดงเรามาร้องเพลงเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแต่ก็ได้กำลังใจจากหลาย ๆ คนทำให้เราแบบมีความมั่นใจขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำเต็มที่
ก็มีแบบหมอคุณหมอส่วนตัวเลยไม่ใช่เหรอคะน่าจะหายเร็วอยู่นะ
คุณหมอส่วนตัวเหรอ
คุณเป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่หายสักทีหนึ่ง
ได้ข่าวว่าคุณหมอเขาดูแลดีอยู่นะ
ผมป่วยตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะ
อ่า
หมอเขาดูแลดีไหม
ถ้ามาหาผมอย่าคิดว่าจะหายแล้วครับ <laughs> คง
จริงจริง
คงจะ
ก็
คงจะติดกันเองมาก่อน
ใช่ครับผมยังเซอร์ไพรส์เลยเขาไม่ติดได้ยังไง
ไม่เหมือน
เพราะว่า
ติดไปแล้วก็
ช่วงนี้คนเป็นไข้หวัดกันเยอะรวมถึงโควิดด้วยมันก็กลับมาก็รวมถึงอากาศที่ฝนตก บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนก็ไม่สบายก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เรียกว่าดูแลเป็นห่วงกันก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพื่อที่จะได้แบบว่ามีอะไรช่วยเหลือกันตลอดอย่างนี้ไหม เกี่ยวกันไหม
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเหรอครับก็
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้ยก็ห่างๆกันบ้างนะครับเราเจอกันบ่อยแล้ว
ก็ห่างกันบ้างให้มีที่ว่างระหว่างกันบ้าง
ใช่ครับ
ให้ได้คิดถึงกันบ้าง
เดี๋ยวจะไม่มี personal space ให้กันนะครับเราก็ต้องมี personal space กันหน่อยนะครับ
ก็เห็น story คนนี้คือว่าอยู่คอนโดเดียวตลอดเลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้ไม่ขนาดนั้นใครใคร
ไม่ขนาดนั้น เรา
ครับ จริงเหรอไม่จริงเหรอ
ก็ไม่ทุกวันเราก็เว้นบ้างเว้นบ้าง
อาทิตย์หนึ่งกี่วัน
แล้วไม่ทุกวันนะแค่แบบอาทิตย์ละ
แล้วแต่เลยครับ
แรงวัน
บางทีก็5 วันบางทีก็ไม่เจอเลยนะอาทิตย์หนึ่งเอ้ย
ไม่ก็
ไม่มีไม่เออไม่มีนี่หว่า
ถ้าอาทิตย์นึง
<laughs> ไม่มีไม่มีเจอกันทุกอาทิตย์ใช่
ว่าช่วงนี้ด้วยว่าเราเข้ามาที่ตึกไปทำคอนเทนต์โปรโมทซีรีส์ด้วยแล้วก็ มีแข่งบาสด้วยมีซ้อมบาสด้วยครับก็เลยโชคดีที่มีโอกาสได้อยู่กันเกือบทุกวัน
พูดถึงซ้อมบาสด้วยเป็นยังไงบ้าง ซ้อมแบบว่าต้องติวเป็นการส่วนตัว ขนาดนั้นเลยไหม จากภาพที่ออกไปสู่สายตา
ติวเป็น
จะพูดว่าติวเป็นงานส่วนตัวก็ยากครับเพราะว่าเราสองคนก็เป็น
สาธารณประชาชน
คนที่
เราก็มีโค้ชมาอีกทีครับ
ใช่ครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งกว่าเขาสักเท่าไหร่เก่งกว่านิดนึง แต่ก็
เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะครับ
เลย
อันนี้ก็ต้องมาลุยกันต่อนะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
รู้ไหมว่ามีแบบว่าต้องแบบสอนแท็กติกอะไรขนาดนั้นด้วยเหรอคะต้อง
แท็กติก
คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมเขาต้องสอนแท็กติกนั้น
เพราะว่า
ทุกสัมภาษณ์เลย
แท็กติกในเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของบาสเหรอครับ
การป้องกัน
เรื่องของบาสก็มีอยู่แล้วครับแท็กติก
ผมก็ยืนยันคำเดิมครับว่ากีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ต้องปะทะผมก็แค่
ปัดเรา
มันไม่
เทคนิคสอน
นิดนึงแล้วก็ อะไรบ้าง ผมอยากคุยกับคนที่ถ่ายรูปวันนั้นมากเลยว่าเพราะมันเป็นวันที่มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องซ้อมที่มันเขาให้น้องๆไปซ้อมก่อนที่จะแข่งใช่ไหมไป
เออใคร
warm up อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเขาสอนผมแบบ ถ้ามีคนเหมือนถ้าเราสกรีนเนี้ยเราป้องกันเนี้ยถ้ามีคนอยู่ดีคือบาสเขาบางทีเขาเล่นตุกติกกันครับแบบไปแข่งอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบ
ต้องมีเหมือนก่อนกัน
ดึงบ้างอาจจะมีแบบดึงบ้างบางทีจังหวะกรรมการไม่เห็นเขาก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยแบบเตรียมรับทุกสถานการณ์เตรียมพร้อมนะครับก็เลยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างภาพที่เห็นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วได้ใช้หรือยังคะเทคนิคนี้ได้ใช้หรือยัง
ใช่ใช่ใช่
ยังครับพอดีว่าเราวันนั้นเราแข่งกันแล้วก็
อ๋อยังไม่ได้หลังจากวันนั้นยังไม่ได้แข่งกันเลยใช่ใช่ครับผม
ยังไม่ได้แข่งกันเลยครับแต่ก็ คงต้องรอดูว่าเราจะมีแข่งกันอีกหรือเปล่า
ครับ
วีหน้า
แค่นั้นเลยครับ
คงไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหม เทคนิคการป้องกันนี้
คิดว่าน่าจะคงไม่ต้องสอนแล้วน่าจะ
ผมว่าผม
get แล้วเนาะ
เออใช่ใช่ผมก็พอ
get แล้วแหละ
get อยู่ครับใช่ใช่ใช่
ผมก็ get แล้วแหละว่าไม่ควรทำอะไรแบบนั้น เพราะมีกล้องอยู่ตลอดเลย
<laughs> เรา
เราฝึกคิดนะเนาะ ถามถึงซีรีส์นิดนึงทำไมคุณต้องเรียกว่าแม่ยาย
แม่ยาย
อะไรนะครับ
ใน part ของซีรีส์อ่ะวีที่ผ่านมา
อ๋อคุณมาร์คใช่ไหมฮะ
ทำไมคุณต้องเรียกว่าแม่ยาย
ก็
จริงๆแม่ยายมันเป็นแม่ของแฟน
คุณ ทาร่า
ของผู้หญิงนะ
ก็ใช่ครับในเรื่องของซีรีส์คุณทาร่าก็เปรียบเสมือน
คุณแม่
แม่ ที่เปลี่ยนเราให้เป็นแวมไพร์ใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนเป็น mother figure
ภาษาอังกฤษเรียกว่า maker ใช่ไหมภาษาอังกฤษ
ก็ แน่นอนว่าตัวของมาร์คกับตองพอรักกันแล้วคบกันแล้ว ก็ต้องไป
ก็ต้องย้ายเขาไปอยู่บ้านแฟน
ด้วยเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าคดีพลิก กลายเป็นแม่ยายร้าย
แม่ยายไม่พอแม่ยายไม่พอใจใช่ไหม
ไม่ชอบลูกสะใภ้เหรอ
ไม่ support
แม่ยายไม่ชอบไม่ support
ไม่ใช่ไม่ชอบชอบมากจนอยากกินเองเลย
อ๋อ
คุณฮาร่าอยากกินเลือดของตองเองเลย
อันนี้ เออใช่ใช่
ก็เลยเป็นเปิดการ์ดว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็น แวมไพร์ฝ่ายธรรมะอย่างที่คิดก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าตัวมาร์คกับตองจะหนีจากคุณฮาร่าแล้วก็แก๊งแวมไพร์กันได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าในเรื่องในประเทศไทยในตัวซีรีส์เนี่ยคุณฮาร่าก็เชื่อได้ว่าเป็นแวมไพร์ที่ทรงพลังที่สุด ก็น่าเป็นห่วง
แต่ว่าคุณได้กินเลือดเขาแล้วนะ
สองคนนั้นมากๆนิดเดียวพี่ชิม
ชิมนิดเดียวครับ
เพราะว่าถ้ากินหมดแล้วเนี่ยมัน
ต้องรอกินทั้งตัวเหรอ
ถ้ากินทั้งหมดก็
คุณบอกอะไรนะ ถ้าได้กินก็คงจะไม่มี
ไม่มีคนไหน
พวกเราตัวไหนที่จะหยุดยั้ง
ที่จะหยุดไหว
อะไรอะไรประมาณนั้น
เลือดเขาหวาน แล้วก็มีทรงพลังมากด้วยหมายถึงว่าในแง่ของบัฟที่ได้ที่แวมไพร์ได้กินเลือดสีทองเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะ
ติดบัฟนะครับ
ทำให้ ตัว แวมไพร์เนี่ยทรงพลังมากๆสามารถที่จะเป็นแวมไพร์ที่ OP ที่สุดเลย ก็เลยคุณทาร่าก็เลยอยากจะ ได้มาครอบครองไว้เพราะว่าเขาอยากจะ ไปเสริมพลังเขาเพื่อที่เขาจะได้เป็น queen ของแวมไพร์ต่อไป
เรียกว่าก็ต้องรอติดตามลุ้นกันต่อๆไปเหลืออีกแค่2 EP ใช่ไหม
ใช่ครับ
มี Final EP Final EP ด้วยเป็นยังไงบ้างมาโซเอาแล้วเป็นเวอร์ชันด้วยนะคะ
ดีใจครับที่บัตรโซเอาเรียบร้อยแล้วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก็ พยายามเข้าอะไรชั้น 6 วันพุธที่ 28 พฤษภาคมก็สำหรับใครที่กดบัตรไม่ได้หรือว่า ไม่สามารถไปดูก็ไม่เป็นไรนะครับเรามี live stream ให้ดู
ไปทางไลฟ์ได้นะครับ
ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปเตรียมตัวเนาะมันก็เป็นการเดินทางของตัวละครพวกเราด้วยเป็นการส่งลาไปพร้อมกันรวมถึง เพลงประกอบซีรีส์ต่างๆที่เราโชคดีมากๆได้มีโปรดิวเซอร์อย่างพี่ซินซิมูล่าแล้วก็พี่แอมนะครับคอยมาทำให้ผมว่าเพลงประกอบซีรีส์ก็เป็นอย่างนึงที่สำคัญมากๆของซีรีส์เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา
อืมใช่ใช่ครับ
ได้มีโอกาสสร้าง ผลิตเพลงที่มันดีออกมามากๆผมเองก็กับกวินก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้มีโอกาสร้องให้ทุกคนได้ฟังในวันนั้น
โอ้รู้สึก ใช่ครับเราก็เก็บยังไม่เคยไปร้องไลฟ์กันที่ไหนนะครับแล้วก็เราก็อยากจะเก็บไว้ร้องเป็นวัน
เรายังไม่เคยร้องไลฟ์ที่ไหน
Final EP เลยนะครับก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
ไม่มีแบบ ให้สักฟังสักทีอะไรอย่างงี้ไหม
เขาก็ร้องไปบ้างแล้วแต่ก็วันนี้ขอเก็บเสียงไว้ก่อนแล้วกันครับเก็บไว้
อ๋อได้ครับ
Final EP ดีกว่า
คือมีแบบโชว์แบบง่ำคอกันบนเวทีไหม มีแบบคิดเลยปะ
ง่ำคอกันเหรอครับ
พอแหละครับ
เนี่ย
เดี๋ยวรอดูในซีรีส์ดีกว่า
ผมต้องเอามาปิดผมโดนง่ำ
เดี๋ยวเป็น
ไปแล้วก็เลย
กลายร่างบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผม เราไปในฐานะ นักแสดงที่มีโอกาสเรื่องง่ำๆเดี๋ยวให้ไปง่ำกันในซีรีส์ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราแค่
เดี๋ยว ผม
เหมือนตัวมีผู้ร่วมกับด้วยแล้วก็นักแสดงมีน้องลีโอแล้วก็ม่อนด้วยที่จะเข้าไปคุย
ใช่มอนกับนีโอด้วยนะครับ
พูดถึงแชร์ประสบการณ์ของพวกเราก็ อยากก็รู้สึกว่าเดี๋ยวตรงนั้นก็จะมีเป็นจุดจุดหนึ่งเหมือนกันที่ น่าสนใจใน Final EP
เรียกว่าตอนนี้เขาค่อนข้างแบบว่าเป็นตัวเล็กตัวน้อยสำหรับคุณเลยนะคุณแบบว่า ทำยังไงคิดยังไงเขาดูเป็นตัวเล็กตัวน้อยได้
ผมสำหรับผมเขาก็ไม่เคยตัวเล็กตัวน้อยเลยนะครับเขาก็186น้ำหนัก75
ใช่ไหม
ผม
คุณเป็นตัวเล็กตัวน้อยของเขานะ
อันนี้อาจจะเป็นในสายตา
ก็
สองมาตรฐานหรือเปล่า
ของ ทุกๆคนมากกว่า
ก็
สำหรับผมเขาก็ตัวเท่านี้แหละครับเท่าเดิม
ก็แล้วก็ให้บทมันพาไปนะครับผมก็
ก็แสดงว่าเขาเป็น นักแสดงที่เก่ง
อืมใช่ครับผมชอบคำนี้ผมชอบคำนี้
สามารถเล่นให้ดูเด็ก เล่นให้ดู20แล้วเดี๋ยวเขาจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแสดงเป็น
เออ
ผู้หมวด
แสดงเป็นคุณตำรวจนะครับ
ก็จะดูว่าตอนนั้นเขาจะดูตัวใหญ่ขึ้นมาหรือเปล่าจะดูแบบกำยำผู้กำกับละ
ในผู้หมวดอะไรผมในผู้หมวดผม ผู้กองนะครับไม่ใช่ผู้หมวดเออผม
ผู้กองเลยเหรอโอ้
ไม่ใช่ผู้หมวดนะครับ
เฮ้ยพูดไม่ดีโดนจับปะเนี่ย
โอ้โห ผู้กองเข้มนะครับชื่อ
ผู้กอง
แล้วถ้านอกซีรีส์เขาไม่เป็นตัวเล็กตัวน้อยสำหรับคุณเหรอต้องขี้อ้อนไหม
ใช่
ไม่
ไม่อ้อนเลย
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ
ไม่
ค่อนข้างแบบใจร้ายวะ
เฮ้ย ว่า
ไม่ใช่ร้าย
ผมว่านิดนึงนะผมก็มีอ้อนบ้างนะนิดทำไมอะ
แต่ก็
แต่คุณดูค่อนข้างกลัวเขานะ
กลัวไหมเหรอไม่กลัวเลยตามใจดีกว่า
เป็นสายตามใจ
ใช่
แล้วมันเป็นสายชอบเอาใจ แล้วก็เอาแต่ใจ
โอ้ผมใจ
คนนี้สายฉีก
ฉีก
เขาจะชอบเล่นมุกอะไรที่มันฉีกไปตลอดแต่ก็ตลกดีผมชอบ
สนีกี้
ชอบเขา ชอบอยู่กับเขา
All the above ครับ
อ่ะ อ่า
All the above
ตอบดีครับ
แล้วถ้าเป็นคนอื่นเรียกคุณจีได้ไหม ถ้าเป็นคนอื่นเรียกคุณจีได้ไหมหรือว่าคุณเรียกได้คนเดียว
คนอื่นเรียกได้ครับแต่ว่าถ้าคุณไปเรียกคนอื่นว่าคุณว่าจีเนี่ยอันนี้เราน่าจะมีปัญหากันนะหลายแล้วนะครับ
เอ อปัญหาครอบครัวเลยนะ
เออเพราะตอนแรก
มีมาแล้วครับก็
อย่าแบบตอนแรกผมก็เดินเดินอยู่
เลิกใช้ไปแล้วสำหรับคนอื่น เพราะบางทีภาษาอังกฤษมันแปลว่า
<laughs>
G แปลว่า
อ่าใช่ใช่
OG อะไรแบบนี้แต่ว่า
เออจริงๆมันไม่ได้แปลว่าแบบเป็นชื่อผมอะไรเงี้ย
โอเค แต่ว่า G นี่ก็คือจะเก็บ initial ตัวนี้ให้เขาแล้วครับเพราะว่าเคยเรียกผิดเรียกเพื่อนคนอื่นแล้วก็
ไม่ได้
ไม่
เนี่ยหัน
เลยนะเป็นปัญหา
ได้เลย
ผมเรียกผิดปุ๊บผมหันมาว่าเฮ้ย
โอ้ ร้อนเลยเนี่ย
เอ้ย ยังไงนะคุณเรียกอะไรนะ
ควันขึ้นหัวเลยก็
<laughs>
โอเคถ้างั้นฝากแฟนๆติดตามซีรีส์อีกค่ะ EP ที่เหลือด้วยค่ะแล้วก็ฝาก Final EP สุดท้ายด้วยค่ะ
My Golden Blood ก็เหลืออีก2 EP แล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม คุณจอร์จสกวินแล้วก็ให้กำลังใจตัวมากระตองนะครับเหลืออีก2 EP ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ มีโอกาสได้กดบัตรได้สำหรับ Final EP Fan Meeting นะครับก็ไปเจอกันที่สยามภาวลัยนะครับวันที่ 28 พฤษภาคมนะฮะก็ไปส่งตัวละคร ไปกับพวกเราแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยถึงเบื้องหลังความรู้สึกอะไรต่างๆแล้วก็ไปร้องเพลง Just You Closer แล้วก็ Ever After ด้วยกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ